หางวัวนึ่งครับผม หมักสูตรเด็ดตึงครับผม แซ่บมากครับผม หอนๆเลยเปื่อยๆ นะครับผมในต้มไก่สูตรผมให้พ่อกับแม่กิน หอมหัวใหญ่ด้วย ไข่ใบมะกรูดใบมะขามอ่อนครับผม มีข่าด้วย โดดลงไปก่อนเลยครับ รสดี แม่มักกินน้ำปลาน้ำปลาด้วย สูตรที่เด็ดครับผมสูตรปลาแดกดีคักด้วยครับผม ครับเป็นไก่แจ้ครับผม ต้มไก่แจ้ สดน้ำโกโก้ครับผม แซ่บผิดมาเดี๋ยวให้เปื่อยเร็วครับสิแข็งๆไปต้มเลยนี่ ไวๆ เพิ่มความซีดซาดแซ่บซีด ใส่พริกทุบลงไปครับจักสองลูกเพราะเดี๋ยวแม่เผ็ด เอาหลักผักชี เอาเลยครับผม ไก่แก่ สุกได้ไหมแม่ไก่แก่นี่ ชิมน้ำครับ เอาเลย หอมปอบหอมบัวลงไปจบครับผมไอ้ตัวก็ต้องส่วนนี้ ไปสดกันครับ มาหัวลองของแล้วที่นี่ ต้มไก่ ฝีมือลูกชายครั้งแรกเลยนี่ อย่างนี้พ่อ สับอยู่เพราะว่าจิ้มเลยเนี่ย ครับเมนูง่ายๆต้มไก่ด้วยนะครับผมน้ำไม่ไหลเลยแหละ แต่เมนูเด็ดนี่ครับอยากลองกันนี่แหละมา หางงัว เป็นจังได
นึ่งหางวัว
เนื้อ
เพราะว่านึ่ง
เนี่ยครับแต่แซ่บเลย แกงที่ผักขี้เหล็กก็ได้นี่
แซ่บโพดเป็นคนกินข้าวแซ่บ
เดี๋ยวเฮ็ดต้มแซ่บใส่เส้นใส่หยังเป็นก๋วยเตี๋ยวหางงัวเลยเด้นี่ครับนี่ อืมอืมเขาอร่อยดีอ่ะ เอาเหนียวหมดครับ แบบมาก สุดยอดเลย น้ำบอกว่าจริงครับผม ลองมึงครับหนึ่งหางวัวเพื่อไข่หลาย เลือกถึงกิน จิ้มแจ่วส้ม สูตรแม่ครับผมแซ่บจริงครับเนี่ย ใส่น้ำตาลด้วยแม่ ใส่น้ำตาลด้วยนะครับผมคือมาลองไม่พอนี่ ก็ได้ครับ สมงัวครับ มันคือเหนียวเลย
มันเหมือนกัน
พริกหน่วยไม่ว่าบ่เผ็ดเด้
หัวปลาคอ
นี่โพดเผ็ดครับหนูพริกต้น อืมสมงัว เอาย้อนหอย ตอนนั้น กลุ่มไก่ สุดตอนห่อนได้ไหมอันแซ่บ ลงลง ไก่หยังกับไก่แจ่บอ่ะ แก่หยังขึ้นใหญ่ขึ้นเลย
แก่ ไป แก่ไปละ แก่ๆนะต้ม โอ้มันจะผุน อืม
แก่แบบใหญ่บ่
สมบูรณ์
อือ
อ้วน
คือมันแกงใส่บักตนบ่ เพิ่มน้ำครับผม อืม ทำแจ่วแบบอืม แซ่บมาก บอกเลยต้มไก่ ว่าเมืองสูตรนี่ครับเห็นซ้ำใจแล้วเมื่อกี้ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย เดี๋ยวเดียวจบ เดี๋ยวสูตรนี้บ่ได้ก็ เพราะเมนูนี้บ่ได้กินโดนครับผมแบบ เปื่อยๆ จิ้มน้ำจิ้ม
อืม
สมบูรณ์แบบไว้มึง เดี๋ยวสวดน้ำพร้อม แบบจริงครับผม เนื้อมันเหมือนสิแบบ ได้ได้ยากครับมึงลองเบิ่ง ขามันก็ได้แต่ขามันบ่แซ่บเท่าหางดอกหางมันสิมีแบบ เอ็นกุดๆหลายกว่าครับผมเป็นเอ็นๆนี่
แต่ก็ม้วนนุ่มแล้ว ม้วนเถาก็ลองลงตัวหาง
มา เดี๋ยวเจองัวเฒ่าครับว่า เจองัวเฒ่ามันหนาวแบบ
มันมองกินเลยแหละหางแข็งก็
ฤดูนี่หนาหนาวเลยอย่างไฟเลย ซื้อมานั่งเผาเลยด้วยครับ เผาแล้วก็ต้ม มาปรุงรสหนึ่งก็ไปต้มให้หยังก็ได้ ที่หนึ่งเลยไม่รู้ ส่วนมากเขาจะไปซุปไปหยังนะครับ ก็เจอหนึ่งเข้าไปโอ้ย
เขาจะมาสุกแซ่บมันคือบ่เป็น
อืม
ตัวเขานะ
สุดแซ่บมันเลยแหละ หาง หางง่วงครับผมเป็นหางหมู หมักใส่หยังได้ไหม
ไม่ใช่รสน้ำปลาเลย
จำหยังใส่ตะเทียมตะไคร้บ่
รสดี ตะไคร้ กระเทียม
ตะไคร้ครับกระเทียมครับผม
รสดี
รสดีชูรสน้ำปลานะครับผม อือกินนี่เนื้อเนื้อหนังๆเลย
หอมใส่หอมน้ำหอม
หนึ่งที่นี่เฮ้ย สุดยอดจริงครับ แซ่บครับ เราแบบลงไก่ หึ
ใส่น้ำร้อน
น้ำมันหวานของเรา
ๆหมกคั่ว
นี่กินปลาแดกไหม
หอมเสียบอยู่ หืม
ไม่กินปลาแดกมัน
บ่
ใส่ปลาแดกพร้อมแล้วนี่
โอ้
สองฝาสามฝาคนแล้ว
คนนี้ก็ต้มไก่ใส่ปลาแดก
นี่กินหมอสันเต็มความนัวเนี่ย
บ่
นะครับ เป็นเทคนิค
ทำปลาแดกสุก ปลาแดกสดๆมันไม่กิน
แซ่บมาก มันมะเขือเทศใส่นี่สุดยอดคนนี้เลย พริกสดใส่เล็กหน่อยไผมักเผาก็ใส่ได้กันครับผมพริกเผาพริกหยัง ที่เป็นกลิ่นอายของอีสานคือเก่าครับผมมันต้มแบบภาคกลางนะครับแซ่บ จับเจ้าหางหมูเขามันเฉย ต้มไก่ แซ่บมาก งั้นเบิดไม่เห็นไหม ไก่อยู่เลย งับผมว่าอีกประเทศหนึ่ง มันบ่ไก่ ที่หนึ่งอีหลี ยังโดนมาได้นี่แม่ หนึ่งกับเปื่อยอยู่อีกครับมันจะเนาะ
ชั่วโมง ชั่วโมง
นี่ครับ หนึ่งกับเปื่อยแบบโอ้ยมันสุดยอดจริงเลยนี่ครับ เดี๋ยวผมมาจิ้มลงทุกวัน กินก่อนก็ได้ถ้ายังไปจำน้ำแจ่วก็ได้ อ้วนเลยนะครับขอแรงจับ ครับมาก กระเพาะกระดูกมันมันยากเลย มีดบ่เขาจะบานจิเบิดนะครับ มันจะมีหมองถือคอมันอยู่ดอกครับวุดไปดีหรอกหมองได้ถือคออ่อนมัน หมองบ่ถือคอมันนี่เฮ้ย ครับโปกโปก ครับครับ
มันผัดไทยกัน
เห็นอยู่ตลาดเลยหาตึ้ง เขา ต้มให้แล้วนะครับมันหนึ่งเลย สุด สุดยอด คาเขียวเหรอวะที่นี่ แซ่บไรกินเอากินเอาติดเขียวอ่ะ เดี๋ยวขายหางจักบาทขายจักบาทไหมหาง
เจ้าขายสองเจ้าสองร้อยใช่ไหม ร้อย ร้อยห้าสิบ เจ้าขายสองร้อย เอาให้แม่มัน หางไงอยู่
อ๋อคันใหญ่สุดเลยหางใหญ่
ก็เอาแล้วเนี่ยหางใหญ่หนึ่งหางใหญ่มั้งครับ
มันเป็นงัวไทยเนาะ
นะ กกหางมัน
งัวพันธุ์ หางใหญ่
พอแม่ถึงมาสองมือแล้ว
กินมาสองมือแล้วแม่ว่า แซ่บอีหลีแล้ว มันคือจังหนึ่งพวก สัตว์ป่าเลย ก็จังหนุ่งหนูหนึ่งหนูหน้าเลย ยังไม่กินตับแบบนั้น คือความแซ่บอย่างเดียว คือความแม่เรื่องเสียหนึ่งหนู แต่หน่อยกินดูหนูไหน ฉีกเป็นเส้นเป็นเส้นจิ้มจิ้ม เป็นเส้นเป็นเส้น
ต้มเส้นเพราะว่ามันผัดไทย
มันผัดวุ้นเส้นมั้ง
อืม
เป็นผัดเส้น
โอ้โหกินได้ดี ดมมันแล้วผมกินโอ ชิมเบิ่งแข้ง
ดมมือนะอืม บ้านนอกคักหลาย
ต้องใส่ใจแล้ว
มือหยุมเอาหยุมเอาเด้
มันจะไปสู่หางงัวไว้ป่ะครับมึง ออกเลย แซ่บครับ กินแต่หางหมู เบื่อแล้ว มาผ่านกับหางหมูมันเกิน ต้องหางวัว นัวลึก มันเนื้อแบบหอมๆ
ตัวงัวจีเนี่ย แต่กระดูก งัวจีที่แก่ๆนะ งัวพันธุ์เขานะว่ามันเนื้อดี งัวพันธุ์ใหญ่ๆตัวนี้
หนึ่งสองสาม เบิร์ดสี่ขวาแล้วครับผม
โอ้ยหมูกินน้อยๆนึงเนาะเจ็ดไม้สิบบาทมันก็แม่นแล้ว
ต้มเขียวหวานไหมใช่ไหม ถึงเรื่องเขียวหวาน
โอเคครับ
สี่ลูกแล้ว ต้องไผ่ครับลูกที่ห้าลูกใหญ่ไปแม่พอ นี่มันติดหนังน้ำสิโอ้ มีความสุขสุดๆเลยมันแซ่บ มันติดเนื้อมันน้ำ ก็รอนิดหน่อยทีนี้ กินแซ่บต้มไก่ไปที่นี่ มาวางสอนเลย
ยังหยาบอยู่
ตามเกลียวให้เดียว แซ่บครับ อืมอืม ครับ เดี๋ยวเก็บให้เบิดกินไปครับผมน้องที่โดนไป ครับมาก ที่กินกินฮอตเจียวๆมันไม่ครบเขาเลย